สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อทุกคนมื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะขอพักลิ้นสงกรานต์ตอนบ่ายแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนที่มาพักผ่อนอยู่ที่ หลงป่าคาเฟ่ทุกคนเป็นคาเฟ่ใหม่ที่เปิดใหม่อยู่ใจกลางเมืองอุดรเลยเนาะทุกคนเนาะได้มีโอกาสมาแล้วก็มาเลยเพราะว่าเป็นหากระเปิดใหม่กำลังดังทุกคนมื้อนี้แบบคนเต็มเลยเนาะเบื้องเบื้องบรรยากาศ ทุกคนช่วงสงกรานต์คนกระซิหลายๆแด่ถ้าผู้ใดที่มาช่วงวันหยุดนี่แนะนำเลยทุกคนเนาะแบบบรรยากาศเย็นๆเลยนะเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้ฮันคนหลายน้อยนึงกันเลยได้ทาคิวโดนน้อยนึงตอนนี้น้องลี่สั่งนำไปแล้วละเพิ่นบอกว่าพนักงานเพิ่นมาแจ้งว่ายังโดนน้อยนึงเด้อเพราะว่าคนหลายคิวยาวน้องลี่ก็เลยสิพา พี เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านในทาเนาะ หลงป่าหลงป่าซื้อคาเฟ่แม่นหลงป่าเด้อทุกคน ไป ทุกคนความจริงฮะน่ะอัน ถ่ายคลิปนี้ไปหอบนึงเด้อได้แต่ว่าลืมกด บอนนี้ฮะนั่งได้เด้อ แต่ว่าระวังเลยนึงเด้อทุกคน โอ้เย็นขนาด ยามฮ้อนเดี๋ยวนี้ละแม่นเหมาะขนาดคาเฟ่แบบนี้ น้องลี่มักมาคาเฟ่หลายทุกคนเป็นคนที่มักคาเฟ่แหงเนาะบอนไหนที่แบบดังๆเปิดไม่นี้ถ้าได้มาก็คือมาเนาะ ไปคนไหนที่มักมาคาเฟ่คือกันก็แนะนำเด้อทุกคนบอนนี้นะ คนเต็มเลยเนาะ คาเฟ่เก่า ยังบอกพ่วงหลายปันไดทุกคนแต่ว่าประทับใจแหงเนาะเพื่อนบริการดีขนาดตรงนี้ขี่รถจักรมามาฮอดละเพื่อนกะเอาคันห่มอุ๊กระต่ายกระต่าย อู้นี่นี่นี่ อู้กระหอก อุ้ย ทุกคนเพื่อนเอามาเลี้ยงเหรอหรือว่าเฮาบังเอิญ นี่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  อยู่บนนี้ทุกคน อุ้ย น้องกระรอก น่าจะบังเอิญเจอเนาะเพราะน่าจะบริเลี้ยงคุณ ค่อนข้างประทับใจทุกคนน้องลี่อัน ขี่รถจักรมานะเพิ่นก็เอาคันห่มมาถ้าเห่าก็อันกางให้เห่าเพราะว่ามันนั่น ฮอนแห้งเนาะ แล้วเพิ่นกลับมาส่งจนฮอดข้างในที่แหละไป ไปเบิ่งว่าน้ำตก โอ้มากอันนี้เป็นกลิ่นเหรอบนนี้ นี่เบิ่งไหม อยู่ไทยเอิ้นมากอย่างทุกคนอยู่ลาวเอิ้นว่าอันมากเมไมอันนี้นะกินได้ก็
อ่ายืนยืนคนละมุมเลย ยืนไว้ยืนไว้เออยืนนะ เอายังไงไหม เอามาที่ เออใกล้ๆป้ายนะ
บอนถ่ายรูปกันหลายเด้อเนาะ
โอเคได้ลงป้าย หนึ่งสองอ่า
ไปต่ออีกบอนไฮไลท์ของคาเฟ่นี้ ไฮไลท์ของคาเฟ่นี้ก็จะเป็นน้ำตกตาดนี้เลยทุกคน ข้างงามขนาดเลยเนาะ
ฟังว่าที่ ไม่เชื่อตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
ตอนนี้ได้แล้วทุกคน ได้ น้ำที่สั่งแล้วเนาะสั่งชาเขียว แต่ว่าน้องลี่บ่ได้สั่งอาหารเด้อทุกคนเพราะว่าหากจะกินข้าวอีมี่มาเนาะบางคนเพิ่นกะมานี่แม่นมากินข้าวทุกคนส่วนหลายเลยนะเนาะเบิ่งไหมบรรยากาศคนอยู่เต็มทาง ตอนนี้ออกมาจากคาเฟ่แล้วทุกคน มากำลังขี่รถเข้าไปในเมืองเข้าไปแถวเซ็นทรัลเนาะทุกคน ยังเห็นคนลิ้นน้ำอยู่คือเก่าเลยมื้อนี้ คุณนะ โอ้ฮ้อนขนาด ฮ้อนขนาดทุกคน ฮ้อนคืออยู่เตาอบนี่แหละ หลังจากที่ไปคาเฟ่มาแล้วค่ะ ที่มาส่งพระอยู่นี่อีกก่อนอยู่เซ็นทรัลแล้วเด้อทุกคน ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลอุดรแล้วทุกคนน้องนี่ไปคาเฟ่มากะ ไม่ได้มีอย่างหลายเด้อทุกคนไปพักผ่อนเนาะถ้า พี เอฟ ซี ผู้ใดกะ ถ้าพี่ พี เอฟ ซี ผู้ใดอยากไปก็สามารถไปได้เนาะแนะนำเลยเพื่อนอ่านแบบ อ่าน บริการดีแหงทุกคนอ่านตอนน้องลี่ออกมาฮะน่ะเพื่อนกะถามว่าน้องลี่มาแต่ไสน้องลี่มาแต่ลาวเพื่อนก็ว่าอัน คนไปเฮ็ดงานอยู่ฮะน่ะที่เป็นอันอ่าเสิร์ฟ เป็นคนแต่งกินกับเป็นคนลาวมาแต่ลาวหลายคนอยู่ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะแล้วนี่ก็เห็นคนลาวมาหลายคือกันเด้อทุกคนเด้อไปเที่ยวคาเฟ่นั่นน่ะเนาะเอาเป็นว่าถ้าผู้ใดอยากไปก็สามารถไปได้เลยเนาะเพิ่นบริการดีแฮงทุกคน อ่านตอนจอดรถเพิ่นกะกางกันร่มให้ไปส่งหลังจากที่ออกมาเพิ่นกะมาส่งจนฮอดรถนะทุกคนเนาะถือว่าเยี่ยมเลยการบริการเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเด้อ